จับประเด็นเศรษฐกิจเที่ยงวันนี้คุณผู้ชมครับจากกรณีเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้แน่นอนว่านักวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจหลายคนมองว่ามันส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจบ้านเราทั้งหมดแน่นอนคุณยุทธนาครับหลายคนก็เลยโฟกัสหรือว่ามองไปที่เรื่องของการเข้ามาลงทุนของนักต่างชาติของนักลงทุนชาวต่างชาติบอกว่าชะลอหลายตัวเลย
ครับ
เรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหม
เงินบาทแข็งก็คือว่าเงินของเขาที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีค่าน้อยลงนะครับที่เห็นได้ชัดอย่างที่คุณมนัสเข้าใจเลยก็คือด้านอสังหาริมทรัพย์มองว่าปลายปีหลังหรือ
ครับ
4-5 เดือนหลังน่าจะชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
ในช่วงจับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงครับมาตามดูต่อนี่เป็น sidebar ด้านหนึ่งของการที่เงินบาทแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าตอนเช้าที่ผ่านมาล่าสุดเฉพาะวันนี้นะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าต่อเนื่องจากเมื่อวานปรากฏว่าเงินบาทของเราเนี่ยอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ย30 บาท 90 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐเป็นการอ่อนค่าลงมาตามเงินเยนของญี่ปุ่นนะครับหลังจากธนาคารกลางของญี่ปุ่นเข้ามาแทรกแซงแต่ว่าเทรนด์โดยรวมแล้วเขามองว่าแม้ระยะสั้นเงินบาทจะอ่อนลงไปแต่ว่ามีโอกาสกลับมาแข็งค่าได้อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาดูประเด็นนะครับว่าเงินบาทแข็งเนี่ยกระทบอย่างไรต่อการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติไหมเสียงดังฟังชัดตอบว่าต้องตอบว่าใช่นะครับยกเว้นเงินร้อนเข้าเร็วออกเร็วเนี่ยไม่ต้องการแต่เงินเข้ามาลงทุนระยะยาวๆเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมเข้ามาลงทุนแล้วก่อให้เกิดการจ้างงานในบ้านเรานานๆอย่างนี้ต้องการครับทางแวดวงของอสังหาริมทรัพย์เมื่อวานนี้ที่มีการสัมมนากันจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการเตรียมรับมือของการเปิดการค้าเสรีว่าอสังหาริมทรัพย์ไทยไร้พรมแดนนี้จะเป็นอย่างไรทั้งในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของเงินจากต่างชาติที่จะไหลเข้ามานะครับปรากฏว่าเงินของต่างชาติที่จะไหลเข้ามาในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทั้งจากกลุ่มที่มาลงทุนอุตสาหกรรมทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เกษียณอายุแล้วต้องการจะมาพักอาศัยอยู่ในบ้านเราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่คาดการณ์กันว่าใน 4-5 เดือนหลังของปีนี้ปี 53 อาจจะชะลอลงมาเพราะข้อหนึ่งครับเศรษฐกิจของไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปหรือว่าบางประเทศเนี่ยในแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจของเขาไม่ค่อยดีตรงนี้ส่งผลเยอะนะครับประการต่อมาคือค่าเงินบาทที่แข็งทำให้ที่เคยจะซื้อบ้านหลังใหญ่ก็ซื้อทาวน์เฮาส์ซื้อคอนโดหรือว่าที่เดิมต้องการอยู่ริมทะเลเนี่ยก็ลดความต้องการลงมานะครับอย่างส่วนของกลุ่มที่มาท่องเที่ยวหลักๆหรือกลุ่มที่ต้องการจะใช้ชีวิตเกษียณในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาซื้ออสังหาริมทรัพย์เรียงตามลำดับทำเลฮอตๆนะครับอย่างเช่นภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่อย่างนี้ยังคงเป็นจังหวัดที่มีการเข้ามาถือครองหรือการเช่าระยะยาวของต่างชาติอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับราคาถามว่าที่อยู่อาศัยราคาระดับไหนบ้างที่ยังเป็นที่ต้องการของต่างชาตินะครับ บ้านเนี่ยราคาระหว่าง 5 ล้านถึง 10 ล้าน ยังเป็นราคาที่ฮอตมากในขณะนี้นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นเช่า ถ้าฝรั่งจะเข้ามาเช่าคอนโดมิเนียมหรือบ้านเนี่ยก็อยู่ประมาณค่าเช่าเดือนละประมาณ 50,000 ถึง 90,000 นี่ก็ยังคงเป็นราคาที่ต้องการนะครับ การสัมมนาเมื่อวานนี้นอกจากจะคุยถึงเรื่องของนะครับเรื่องของการเข้ามาเช่าต่างๆกันเนี่ยยังเปรียบเทียบการถือครองที่ดินของต่างชาติในแต่ละประเทศด้วย นี่เป็นประเด็นการเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าต่างชาติจะเข้ามาลงทุนระยะยาว การเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาถือครองที่ดินเนี่ยในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นเนี่ยนี่ก็จะเป็นจุดที่ดึงดูดประการหนึ่งด้วย ฉะนั้นจึงมีการเปรียบเทียบนะครับว่าไทยเนี่ยอย่างเช่นการอนุญาตให้มีการเช่าระยะยาว ปัจจุบันเนี่ยเพียงแค่ 30 ปีนะครับ ในขณะที่แม้จะมีช่องของกฎหมาย ให้สามารถถือครองได้ถึง 50 ปีก็ตาม แต่ก็ยังมีประเด็นเรื่องของปัญหาในการโอนสิทธิ์อยู่นะครับ ฉะนั้นจะดีไหมถ้าเกิดว่ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการเช่าระยะยาวให้กับต่างชาติ ก็น่าจะเป็นอีกตัวแปรปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เงินจากต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุน และตัวคนเข้ามาลงทุนสามารถที่จะเช่าระยะยาวได้ ก็จะเป็นตัวดึงดูดตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ ก็อาจจะเป็นการลบจุดด้อยในเรื่องของเงินบาทที่แข็งค่าในช่วงนี้และเน้นย้ำนะครับเงินจากต่างชาติเราต้องการ
ครับ ครับ
แต่ไม่ต้องการเงินร้อนเข้าเร็วออกเร็ว อันนั้นผันผวนไม่อยากได้นะครับ คุณมนัสครับ
น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงนะครับเพราะล่าสุดผมไปภูเก็ตมาเดือนที่แล้วโอ้โหฝรั่งเต็มเมืองไปหมดเลยนึกว่าไม่ใช่ประเทศไทยซะแล้ว
ครับ ฮะ ครับ
ขอบคุณครับคุณยุทธนาครับ